ช่วง Monster Guide ในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับชูการ์ไกลเดอร์ ชูการ์ไกลเดอร์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่มีกระเป๋าหน้าท้องหากินในเวลากลางคืน ชอบกินผลไม้รสหวานกินหนอนและแมลงเล็กๆเป็นอาหาร ชูการ์ไกลเดอร์มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินโดนีเซียแถบปาปัวนิวกินีและทางตะวันออกของประเทศออสเตรเลีย ในธรรมชาติชูการ์ไกลเดอร์จะอาศัยอยู่บนต้นไม้และอยู่รวมกันเป็นฝูงตั้งแต่ 6-10 ตัวขึ้นไป ชูการ์ไกลเดอร์เป็นสัตว์สังคมขนาดโตเต็มวัยจะมีความยาวประมาณ 10-12 นิ้วมีอายุโดยเฉลี่ยประมาณ 10-15 ปี ชูการ์ไกลเดอร์มีดวงตากลมโตมีขนที่อ่อนนุ่มมีเล็บที่แหลมคมเพื่อใช้ในการยึดเกาะได้เป็นอย่างดี บริเวณข้างลำตัวของชูการ์ไกลเดอร์จะมีพังผืดสามารถกางออกได้คล้ายกับกระรอกบินเพื่อใช้ลู่ลมในเวลาร่อนจากต้นไม้ได้อีกด้วย ชูการ์ไกลเดอร์ถูกนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นระยะเวลานานพอสมควรและเป็นที่นิยมเนื่องจากมีความน่ารักสวยงามมีขนที่อ่อนนุ่มน่าสัมผัส มีดวงตาที่ออดอ้อนมีนิสัยซุกซน สามารถฝึกให้เชื่องได้ และที่สำคัญชูการ์ไกลเดอร์จะจำเจ้าของได้และในบางตัวยังติดเจ้าของอีกด้วยครับคุณผู้ชม